ค่ะพอดีแม่แดงแนะนำแม่ตะวันแม่ตะวันก็ลืมสังเกต อันเนี้ยเข้าบรรจุนะคะ
ใต้พระยูไลนี่
เอ่อใต้พระยูไลเนี่ยนะ เข้าบรรจุกระดูกของคนเอาไว้ก็คือแสดงว่าบุคคลที่บรรจุกระดูกนี้จะต้องร่วมสร้างฐานพระใช่ไหมแม่แม่แดงว่าเนาะ
ใช่
เออเนี่ยค่ะ รอบองค์พระเลยค่ะนี่นะคะแล้วก็เขาจะแปะชื่อไว้นะคะ เนี่ยแปะชื่อเอาไว้เป็นภาษาจีนนะคะเอาหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านสยามเก่าคือเป็นคนไทยเก่าที่อยู่ในสมัยของรัชกาลที่ห้าต่อมารัชกาลที่ห้าจำเป็นต้องตัดแขนตัดขาเพื่อรักษาร่างกายไว้ก็คือรักษาแผ่นดินใหญ่ไว้ ก็เลยต้องให้อ่าส่วนนี้ไปอะนะคะ เพราะฉะนั้นคนสยามที่นี่เขายังคิดเสมอว่าเขาเป็นคนไทย เขาอยู่ที่นี่เขาจึงสร้างวัดนี้ขึ้น แล้วก็มาสวดมนต์ไหว้พระที่วัดนี้กันประจำนะคะ แม้แต่เรามานี่เขาก็มาร่วมด้วยเขาแต่เขายังพูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะนะคะเพราะธรรมดาเขาอยู่ที่นี่นานเนาะเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราเองซึ่งเคยสมัยก่อนเราก็คงจะเป็นลูกเต้าเราหลาน ไม่มีเหตุปัจจัยได้กลับมาที่นี่นะคะเอ่อมาปลดปล่อย พ่อแม่หรือว่าจะเป็นญาติคนไหนก็แล้วแต่แหละนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้รับบุญรับกุศลร่วมกันไปนะคะ สาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ